วันนี้อากาศเย็น อากาศเย็นตั้งแต่เช้า ตื่นเช้าขึ้นมา เด็กๆพากันตื่นเช้าขึ้นมาพากันอาบน้ำไหม ตัวเล็กๆอาบน้ำแล้วก็อุ่น หน้าหนาวอาบน้ำ ลองดูนะ ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำ ออกหรือว่าออกกำลังกาย จะแข็งแรง ชุดนี้เด็กอยู่ชั้นป.ไหน หืม ป.หก เหลืออีกกี่ชุดมาหมดยัง ชุดสุดท้ายเลย เออชุดสุดท้ายเอาให้เต็มที่เลยนะ เอาให้เต็มที่ฝึกให้เต็มที่ เดี๋ยวคืนนี้ หลวงพี่ว่าจะให้ไปอยู่ ที่หลุมศพศพหลุมละห้าคนห้าคนห้าคน ให้ไปนั่งพิจารณา มีกี่คนทั้งหมด อืม อืมนั่นแหละจะได้ให้ไปพิจารณากลางวันก็ให้ไปพาไปดูก่อน พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงของร่างกาย เราก็เหมือนกัน เราจะได้ไม่ประมาท อยู่ด้วยกัน ทะเลาะกันไหมเนี่ย ฮะ มีมีกันทะเลาะกันไหม อยู่หลายๆคน ยิ่งอยู่โรงเรียน อนุบาลยิ่งอยู่โรงเรียนเด็กเหมือนกับจับปูใส่กระด้ง เห็นสามเณร มาบวชอยู่ด้วยสี่ห้าคน สมัยก่อน เดี๋ยวก็ร้องไห้อยู่มุมโน้นบ้างเดี๋ยวก็ร้องไห้อยู่มุมนี้บ้างรังแกกัน ขนาดมีสี่ห้าคน อันนี้เด็กเยอะๆก็เอาการเหมือนกันธรรมชาติของเด็ก ก็ต้องอดทน คนที่เป็นครูนี่ต้องอดทนมากใช้ตบะอย่างมากถ้าไม่มีความรักก็อยู่กับเด็กไม่ได้นาน พากันทำบุญให้ตัวเราพากันทำบุญให้คุณครูยัง พวกเธอมีบุญนะพวกเธอมีบุญเยอะ ได้ผู้อำนวยการที่มีบุญใจเป็นบุญ ได้ให้พวกเธอได้มา พักผ่อนได้มาอบรมได้มาเปลี่ยนบรรยากาศ ถ้าผู้อำนวยการท่านไม่ใจเป็นบุญท่านไม่มี บุญท่านก็ไม่ให้พวกเธอได้มาอยู่อย่างนี้ ทีนี้พวกเธอจะตอบแทนบุญคุณของท่านได้อย่างไร กลับไปโรงเรียน ก็ต้อง เป็นคนขยันหมั่นเพียร เป็นคนมีระเบียบเป็นคนเรียบร้อย ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง มีความสมัครสมานสามัคคีกัน เราได้ทำบุญให้ครูแล้วก็ทำบุญให้ตัวเรา เดินเข้าประตูโรงเรียน เราเห็นเศษกระดาษเห็นเศษถุงพลาสติกเราก็ช่วยกันเก็บนะเราก็ได้ทำบุญแล้ว ความเสียสละ มี เข้าห้องส้วมเข้าห้องน้ำห้องไหนไม่สะอาดเราก็เปิดน้ำใส่ทำความสะอาด เราก็ได้ทำบุญ คนอื่นก็พลอยได้รับอานิสงส์ของเรา ถ้าเราเกียจคร้าน เดินไปที่โน่นก็ทิ้งเศษกระดาษเดินไปที่นี่ก็ทิ้งเศษกระดาษ คนโน้นก็ทิ้งคนนี้ก็ทิ้งจากในน้อยมันก็สกปรกรกรุงรังมากขึ้นมากขึ้น ความเป็นระเบียบก็ไม่มีนั่นแหละเราได้ทำบาป ถ้าเราทำบุญ ถ้าเรารู้จักเอาบุญเราก็เอาได้ตลอดเวลา กลับไปบ้าน ก็ช่วยพ่อช่วยแม่ ทำการบ้าน ของตัวเองให้เรียบร้อย ช่วยพ่อช่วยแม่ ดูแลห้องน้ำ ล้างถ้วยล้างชาม ซักเสื้อผ้าตัวเองให้เป็นระเบียบ หรือว่ายังให้ แม่ซักให้อยู่หรือว่าให้เครื่องซัก ขยันหมั่นเพียรทำกับข้าวเป็นยัง ต้มไข่เป็นยังต้มมาม่าเป็นยัง ฮะ เป็นแล้วต้มไข่ก็เป็น ต้มไข่สุกหรือเปล่า อืม ต้มมาม่าก็เป็น กำลังฝึกกำลังเรียนกำลังกิน มาที่วัด มาสองวันได้อะไรบ้าง น้องพี่ท่านสอนอะไรบ้าง พากันได้อะไร ได้รับความสงบไหม ไหว้พระเป็นยัง นั่นแหละขยันหมั่นเพียรตั้งใจเอานะ พากันตั้งใจเอา ให้สมกับที่ครูบาอาจารย์ท่านให้ได้มา อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกัน อย่า เอะอะโวยวาย ก่อนที่จะลุกก่อนที่จะก้าวก่อนที่จะเดินค่อยไปค่อยมาไม่ใช่วิ่งร้องตะโกนไปทั่ว เดี๋ยวจะติดเป็นนิสัย เราค่อยไปค่อยมา ค่อยลุกค่อยก้าวค่อยเดิน เวลารับประทานอาหารก็ช่วยกันล้างถ้วยล้างชาม เก็บทำความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นแหละเรามาปรับปรุงตัวเรามาแก้ไขตัวเรา ก็จะติด อานิสงส์ส่วนนี้ก็จะติดตามตัวเราไปในวันข้างหน้า เมื่อโตขึ้นเราก็จะได้สบาย เรามีความเสียสละ เสียสละให้หมู่ให้คณะให้เพื่อนให้ฝูง ต่อไปในวันข้างหน้า หลวงพี่ว่าจะว่าหลวงพี่ท่านจะให้ ไปปักกฎคนละอันละอันอยู่ใต้ร่มไทร ให้มีกฎคนละอัน หรือมีมุ้งคนละอันไปปักกฎอยู่ใต้ร่มไทรคนละอันละอันเจริญภาวนา เจริญภาวนาเจริญสติเจริญสมาธิ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ ก็ค่อยฝึก เอาไหม กลับไป กางกฎอยู่ตามล้อมหลุมคนละห้าหลุมละห้าคนกลับไปปักกฎอยู่ใต้ร่มไทรจะเอาไหน อืม เอาใต้ร่มไทรเหรอ มีโอกาสก็ชวนพ่อชวนแม่มาฝึกนะ ชวนพ่อชวนแม่มาฝึก วันนี้เราได้ความเสียสละจากบ้านห่างจากบ้านจากพ่อจากแม่มา เนี่ยก็เก่ง เก่งอยู่ในระดับหนึ่ง หากายวิเวกเปลี่ยนสถานที่ เราอย่าประมาท ภพภูมิเทวดาท่านมองเราอยู่เทวดาเยอะอยู่ในวัดนี้มีเทวดาเยอะ ท่านมองพวกเธออยู่ อย่าพากัน เกียจคร้านถ้าใครเกียจคร้าน ท่านก็มาเตือน อ่ะขอให้ทุกคนจงเจริญสติ ทำความรู้สึกกับการหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกันนั่งตามอิริยาบถให้สบาย นั่งให้สบายนะเด็กๆของเรา ฟังหลวงพ่อพูดไปด้วย <coughs> ลองโน้ม สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของเราดูสิ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆให้ทั่วท้อง หยุดคิดหยุดพูดกันหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้สร้างความรู้สึกรับรู้อยู่ที่การหายใจเข้าออกของเราอย่างเดียว สักสองสามเที่ยวการหายใจยาวๆลึกๆความคิดต่างๆก็จะหยุดทันที กายของเราก็รู้สึกว่า สบายขึ้นเยอะ ความรู้สึกรับรู้ของการหายใจเข้าออกก็จะเด่นชัดนั่นแหละความรู้สึกตัวนั่นแหละเราพยายามสร้างให้ต่อเนื่อง เขาเรียกว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติมีสัมปชัญญะ หรือเราจะเอาคำบริกรรมเข้าไปกำกับคำว่าพุทเข้าโธออกขณะสัมผัสของลมหายใจกระทบปลายจมูก จึงเรียกว่าวิตกวิจารคำคำใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ต่อเนื่อง จิตของเราก็จะสงบระงับลงไป พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินถึงเราเดินปัญญาขั้นสูงแยกรูปแยกนาม ทำความเข้าใจกับการละกิเลสไม่ได้ เราก็พยายามสร้างความรู้ตัวให้เกิดความเคยชิน ระลึกได้เมื่อไหร่เราก็พยายามสร้างให้ต่อเนื่อง อย่าไปเกียจคร้าน เราก็หมั่นสำรวจตรวจตาดูตัวเราอะไรเรายังขาดตกบกพร่อง เรามีความเกียจคร้านเราก็เพิ่มความขยันหมั่นเพียร เราไม่มีความเสียสละ เราก็พยายาม สร้างความเสียสละให้มีให้เกิดขึ้นเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจ เสียสละแม้ตั้งแต่กำลังความคิดสติปัญญา ก็จะเป็นอนุสัยติดตามตัวเราไปไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่ทำแต่ การกระทำความเสียสละไม่มี พรหมวิหารความเมตตาไม่มีมีตั้งแต่ความทะเยอทะยานอยากความเหนียวแน่น ด้วยอำนาจของกิเลสมันก็ไม่ได้ เราต้องเป็นคนที่มีความเสียสละมีความตั้งมั่นด้วยสติด้วยปัญญามีความเชื่อมั่น มีสัจจะมีความจริงใจ เป็นคนขยันหมั่นเพียร ทั้งภายนอกทั้งภายใน สักวันหนึ่งความเสียสละพวกนี้แหละจะส่งผลให้จิตของเราถึงจุดหมายปลายทางได้ ในวันข้างหน้าถ้ากำลังสติกำลังสมาธิกำลังกายของเราพร้อม กำลังสมมุติของเราเกื้อหนุนไม่ให้ได้ลำบาก ถ้าสมมุติยังลำบากอยู่ปากท้องยังลำบากอยู่ ครอบครัวยังลำบากอยู่ภาระหน้าที่ก็ยัง อีรุงตุงนังอยู่จะไปฝึกยังไงมันก็ไม่ได้หรอก เราต้องแก้ไขทั้งภายนอกแก้ไขทั้งภายใน ถ้าการเวลาอำนวยอนุเคราะห์ให้ ถึงจะอยู่ที่ไหนเราก็ต้องเข้าใจเหมือนกับการปลูกผลไม้รากไม้เราเริ่มปลูกวันนี้เราก็หมั่นดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยเขา อาศัยความอดทนรอการรอเวลาตรงนี้แหละสำคัญ ส่วนมากทำอะไรก็อยากจะได้ให้ได้ปุ๊บปั๊บดังใจเหมือนไฟไม่ฟาง มันก็เลยไม่ได้ ต้องอดทนอดกลั้นอาศัยการอาศัยเวลาอาศัยการทำความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็หมั่นสังเกตหมั่นวิเคราะห์ตามทำความเข้าใจจากจุดน้อยๆไปหามากๆอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเป็นอย่างไร การเกิดการดับของกองสังขารเป็นอย่างไร การเกิดการดับของจิตเป็นอย่างไร ลักษณะของอริยสัจเป็นอย่างไรมลทิน นิวรณ์ธรรมเป็นเครื่องกลางกั้นจิตของเราเป็นลักษณะอย่างไร อันนี้เราต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียรแล้วก็ทำความเข้าใจกับภาษาธรรมภาษาโลก ให้ละเอียด จิตของเราเป็นธรรมเราก็มองเห็นโลกนี้เป็นธรรมจิตของเราเป็นโลกเราก็มองเห็นโลกนี้เป็นโลก ทุกคนก็มีจิตที่มุ่งมั่นไปหาความบริสุทธิ์ความหลุดพ้น แต่ความไม่เข้าใจ กลับไปไขว่คว้าเอาตั้งแต่กิเลสมาปกปิดดวงจิตของตัวเองเอาไว้ จนเป็นดินพอกหางหมูยากที่จะขัดเกลาออก ก็ต้องพยายามในหลักธรรมท่านให้ละความทะเยอทะยาน <coughs> ให้ละความอยากละความบัง แม้แต่การเกิดของจิตความอยากแม้แต่นิดเดียวท่านก็ยังไม่ให้เกิดเลย อันนี้สติของเราก็ยังไม่ได้สร้างจิตของเราก็ยังเกิดวิ่งหลงอยู่อย่างนั้น ทั้งขันธ์ห้าก็มาปรุงแต่งจิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพียงแค่นาทีสองนาทีก็เอาไม่อยู่ มันก็ยากที่จะเข้าใจแต่การฝักใฝ่การทำบุญการสร้างบารมีทุกคนก็ต้องพยายามกัน อย่าว่าไม่สร้างอย่าว่าไม่ทำ เราทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเรา มีโอกาสทำให้รีบทำเพียงแค่ตั้งแต่ความคิดถ้าคิดไม่ดีเราก็ให้รีบดับ ให้คิดในทางที่ดีในหลักธรรมะนั้นให้ท่านให้คิดด้วยสติคิดด้วยปัญญา แม้แต่การคิดด้วยสติคิดด้วยปัญญาถ้าเป็นอกุศลก็ให้ดับให้ละ ให้เจริญเพราะเฉพาะกุศล ขนาดสติปัญญาคิดเจริญเพราะเฉพาะกุศลก็ยังไม่พอ ท่านยังไม่ให้ยึดอีก ท่านให้ปล่อยให้วางให้หมด มีความรับผิดชอบด้วยสติด้วยปัญญาด้วยเหตุด้วยผล เราต้องพยายามสร้างสะสมอานิสงส์ผลบุญของเรา ไปจากน้อยๆอย่าไปมองข้ามบุญในสิ่งที่เล็กๆน้อยๆคนมองข้ามในสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ถึงไม่ได้ทรัพย์อันใหญ่คือความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นไม่จำเป็นต้องว่ามีเงินทองเข้าของมากมาย ถึงจะประพฤติปฏิบัติธรรมได้ กายของเรานี่แหละ ใจของเรานี่แหละเอามาฝึกหัดมาปฏิบัติ จิตที่ฝึกดีแล้วก็จะนำตั้งแต่ความสุขมาให้ ฝึกตั้งแต่เด็ก การเป็นเด็กมีความขยันหมั่นเพียรขณะนี้เราเป็นเด็กนักเรียนเราก็ตั้งใจเรียน มีทำหน้าที่ของเราให้ดี เป็นคนที่มีความเสียสละ มีความเสียสละช่วยตัวเองให้มีความรับผิดชอบแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนฝูงช่วยหมู่ช่วยคณะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของการประพฤติปฏิบัติ ที่จะส่งผลให้ถึงวันข้างหน้าได้ก็ต้องพยายาม เรานอนตื่นสายเราก็พยายามตื่นแต่เช้า เรา ยังขาดตกบกพร่องอะไรเราก็พยายามมันวิเคราะห์เรามันแก้ไขเราทุกคนนั่นแหละไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี ก็พิจารณาเหมือนกันหมดในทางธรรมะท่านเรียกว่าปฏิสังขายโย มันพิจารณากลับไปกลับมากลับไปกลับมา ทั้งโลกธรรมแปดทั้งภายนอกทั้งภายในหรือว่าสมมุติวิมุตติอัตตาอนัตตาทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนอยู่ที่กายของเรา กายของเรานี้เป็นสนามใหญ่ เจริญสติเข้าไปแก้ไขเข้าไปลบกับกิเลสดูสิ กิเลสนี้มีมาทีหลัง จิตของเรานี่หลง เป็นธาตุของอารมณ์หลงเป็นธาตุของกิเลส ถ้าเราขัดเกลากิเลสออกจากจิตใจของเราได้จิตใจของเราก็จะสะอาดบริสุทธิ์เหมือนเดิมก็ต้องพยายามกันนะเอาล่ะวันนี้ขอเจริญธรรมเบื้องต้นนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอา อันนี้เพียงแค่เล่าให้ฟัง